When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
จะเป็นการแก้ปัญหาโจทย์เพราะฉะนั้นครูก็จะใช้ตัวอย่างการดำเนินการแนวคิดจะเหมือนกับ ปัญหาของโจทย์เศษส่วนก็คือหนึ่งแน่นอนต้องวิเคราะห์จากโจทย์ เพราะครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นปัญหาหมายถึงการสร้างสถานการณ์เราต้องเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพราะนั้นต้องอ่านโจทย์แล้วก็เป็นคนนั้นไปเลย ถ้าเป็นคุณพ่อแบ่งเงินให้ลูกก็ต้องเป็นคุณพ่อไปเลยจะแบ่งเงินยังไงวางแผนยังไง นะคะเพราะฉะนั้น อ่านโจทย์แล้วก็แยกดูว่าอะไรคือสิ่งที่โจทย์กำหนดนั่นคือเราต้องเป็นสิ่งนั้น หลังจากนั้นเมื่อเป็นสิ่งนั้นแล้ว โจทย์ต้องการให้แก้ปัญหาถามอะไรนั่นเอง ฉะนั้นขั้นตอนการคิดวิเคราะห์แนวคิดในการแก้ปัญหาโจทย์จะเหมือนกับที่นักเรียนเคยเรียนในชั้นประถม เหมือนกันเลยก็คือหนึ่งต้องอ่านโจทย์ วิเคราะห์โจทย์แยกสิ่งที่โจทย์ให้หรือเรียกว่าแยกสิ่งที่โจทย์กำหนด แล้วก็ไปแยก สิ่งที่โจทย์ถามหลังจากนั้นก็ต้องคิดดำเนินการตรงนี้คือที่นักเรียนบอกว่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเอง จากสิ่งที่โจทย์กำหนดทำอย่างไรจึงจะตอบคำถาม นะคะจากที่กำหนดให้ดำเนินการอย่างไรคิดอย่างไร บวกกันหรือลบกัน ลบกันแล้วตอบเลยไหมหรือต้องไปบวกกันก่อน อย่างที่นักเรียนคิดออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองคิดกันบวกกันก่อนอ๋อใส่วงเล็บไว้ พอได้แล้วเอาไปคูณใช่ไหม คูณแล้วตอบใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือคิด จากสิ่งที่โจทย์ให้ แล้วก็แก้ปัญหาว่า จะตอบคำถามโจทย์โดยการวิเคราะห์การดำเนินการบวกลบคูณหารนั่นเอง พอลักษณะของโจทย์ที่เรียนสูงขึ้นการวิเคราะห์โจทย์ก็จะ ยุ่งยากมากขึ้น โจทย์บางข้อง่ายอ่านปุ๊บบอกได้เลย ว่าจะทำอย่างไร นะ โจทย์ที่บอกได้เลยอย่างเช่นมีของแบ่งเท่าๆกันหารรู้เลย แต่บางทียากหน่อยก็หารนั่นแหละแต่บอก อย่างเช่นเคยมีข้อหนึ่ง ล้อเส้นรอบวงล้อเท่าไร แล่นให้ได้ทางเท่านี้ก็เหมือนแบ่งทางออกเป็นท่อนๆๆๆเท่ากับความยาวล้อรอบวงนั่นเอง ก็เป็นการหาร คิดลักษณะคล้ายคลึงกันนะเสร็จหรือยังคะ วิธีการเขียนการวิเคราะห์โจทย์เนี่ยแนวคิดเนี่ยนักเรียนทำเหมือนเดิม เหมือนที่เรียนในชั้นประถมเลยนะคะ อ่านโจทย์แยกสิ่งกำหนด แยกสิ่งที่โจทย์ถาม คิดเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเอง หาแนวทางอย่างไรดำเนินการอย่างไรเพื่อไปตอบคำถามโจทย์ ครูใช้ตัวอย่างนะ ข้อห้าในหน้าเจ็ดสิบเจ็ด ข้อห้าในหน้าเจ็ดสิบเจ็ดนักเรียนไปดูเขาบอกว่า น้ำเมื่อมาทำเป็นน้ำแข็งมันจะขยายตัวออก เศษหนึ่งประมาณเศษหนึ่งส่วนสิบของปริมาตรน้ำเดิม เวลาเราจะทำน้ำอย่างเช่นเราเอาน้ำใส่ ภาชนะที่จะเข้าตู้เย็นให้เป็นน้ำแข็งอ่ะ นะคะ ถ้าสังเกตนักเรียนจะเห็นว่าเวลาไปทำให้เป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาหน่อย จากน้ำปริมาตรเดิมนั่นเองเขาบอกมันจะขยายตัวประมาณเศษหนึ่งส่วนสิบ ของปริมาตรเดิม ก็คือปริมาตรที่เป็นของเหลวในที่นี้เราเรียกน้ำกับน้ำแข็งนั่นเองนะคะน้ำกับน้ำแข็งนั่นเองน้ำเมื่อมาทำเป็นน้ำแข็งจะขยายตัวออกประมาณเศษหนึ่งส่วนสิบของปริมาตรเดิม เขาบอกว่า ถ้านำน้ำมาทำเป็นน้ำแข็งปริมาตร นี่ ห้าสิบหกจุดหกห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรแทนที่จะ ปริมาตรน้ำ จะเป็นจำนวนเต็มตอนนี้นำทศนิยมมาใช้ผสมแต่ว่า ถ้าถามจริงๆแล้วข้อนี้ไม่ยุ่งยากเหตุผลเพราะอะไรเพราะ ห้าสิบหกจุดหกห้า หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรถือว่าปริมาตรเป็นหน่วยในชีวิตประจำวัน นะคะไม่ได้เป็นหน่วยเปรียบเทียบ ถ้าบอกว่าเป็น ห้าสิบหกจุดหกห้า ของน้ำที่นำมาจากถังทั้งหมดอะไรพวกนี้นักเรียนต้องไปคิดอีก ต้องไปคิดอีกเพราะใช้หน่วยเปรียบเทียบนี่ อันนี้ใช้เป็นหน่วยตามชีวิตประจำวันนักเรียนก็ไม่ต้องไปนึกเลยนึกตัวนี้เป็นสิบเป็นสองเป็นห้าอะไรซะ นักเรียนจะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะตีความโจทย์ไม่ได้ ไปคิดยังไงเนี่ย กำหนดให้แล้วก็ถามแล้ว ถามว่าจะได้ น้ำแข็งมีปริมาตรเท่าไหร่ ประการที่หนึ่งแน่นอน นะลองคิดดูนะ ปริมาตรน้ำแข็งมากกว่าปริมาตรเดิมไหม มากกว่าเพราะว่าโจทย์บอกว่ามันเพิ่มขึ้น ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นปริมาตรน้ำแข็งเนี่ยนักเรียนต้องได้เลยก็คือหนึ่งปริมาตรเดิม บวกเพิ่มกับปริมาตรที่เพิ่มถูกไหมคะ โจทย์บอกปริมาตรที่เพิ่มไหม โจทย์บอกมาแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเพิ่มกี่ลูกบาศก์เซนไปบอกเป็นหน่วยเปรียบเทียบ ไปบอกมันเพิ่มเศษหนึ่งส่วนสิบของปริมาตรเดิม เพราะฉะนั้น จากการที่มองโจทย์ข้อนี้ถามว่ายุ่งยากไหมไม่ยุ่งยากคือมีน้ำอยู่ เพิ่มขึ้นมาก็บวกเข้าไปแค่นั้นเองก็เป็นปริมาตรน้ำแข็งละ แต่เผอิญไอ้เศษหนึ่งส่วนสิบของปริมาตรเดิมนั้นมันไม่ได้บอกว่าเศษหนึ่งส่วนสิบลูกบาศก์เซนติเมตรถ้ามันบอกเศษหนึ่งส่วนสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนักเรียนก็เอาไปบวกได้เลยเพราะมันเป็นหน่วยเดียวกันถ้าเราวิเคราะห์โจทย์ว่าเป็นการบวก พอเพิ่มเข้าไปนี่ สิ่งที่จะต้องบวกเน้นเลย จะต้องเป็นหน่วยเดียวกันแน่ๆนักเรียนจะเอาเก้าอี้ไปบวกกับคน แล้วไม่รู้จะตอบว่าสิ่งในห้องเป็นเท่าไหร่เอาเงินบาทไปบวกกับเงิน ดอลลาร์ แล้วก็บวกกันออกมาก็ไม่รู้จะตอบว่ามันเป็นหน่วยอะไรเพราะนั้นต้องมีการเปลี่ยนหน่วยนั่นเอง ต้องมีการจัดการให้มันอยู่ในรูปหน่วยเดียวกันหาได้ไหมเนี่ยว่าปริมาตรเพิ่มเนี่ยหาได้ไหม จะหาได้ไหมคะ หาได้นะทำไง จากการวิเคราะห์นี้แค่บวกแค่นั้นแหละแต่ว่า สิ่งที่โจทย์ให้มาสองสิ่งนี้มันบวกกันไม่ได้เนื่องจากว่ามันคนละหน่วย แค่เปลี่ยนหน่วยเองถ้าคิดแล้ว นะคะ แค่เปลี่ยนหน่วยเองเปลี่ยนหน่วยปริมาตรที่เพิ่มขึ้นเศษหนึ่งส่วนสิบของปริมาตรเดิมให้ออกมาเป็นลูกบาศก์เซนเท่านั้นเองถูกไหมคะอ่าไปดูแนวคิดนะ โจทย์กำหนดมาให้คือน้ำเดิมเนี่ยเท่านี้ ครูก็ใช้วิธีแบบนี้ น้ำที่เป็นน้ำแข็ง เมื่อเป็นน้ำแข็งมันจะขยายตัวออกมาเนี่ยเศษหนึ่งส่วนสิบ ของปริมาตรเดิมเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งตัวนี้ออกเป็นสิบส่วนให้เห็น เนี่ย แล้วเอามาหนึ่งส่วน อ่า นักเรียนนึกออกไหมคะ เอาน้ำที่มีอยู่เนี่ยมาแบ่งสิบส่วนแล้วเอามาหนึ่งส่วนและหนึ่งส่วนเนี่ยเพิ่มเข้ามาเนี่ย ไอ้หนึ่งส่วนที่เท่ากันเนี่ย หาส่วนเนี้ยเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นก็คือนำน้ำเดิมมาแบ่งกี่ส่วนคะสิบส่วนแล้วก็เอามาหนึ่งส่วน มาบวกกับน้ำเดิมเท่านั้นเองเป็นแนวคิด นะเราก็จะหาน้ำเดิมนั้นทีนี้โจทย์ถามนะคะอันนี้ครูวิเคราะห์ตาม ข้อมูลกำหนดให้อย่างนี้ นะคะสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามปริมาตรน้ำแข็งเท่าไรก็คือถามตัวนี้นั่นเอง สิ่งที่ถามนะคะก็คือส่วนทั้งหมดที่เพิ่มเข้ามาแล้วรวมเลยยาวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้เลยเท่าไหร่นะคะทั้งหมดนี้เลยที่ส่วนหลังจากเพิ่มแล้ว อ้าวไปคิดเลย พอได้แนวคิด พอได้จากสิ่งที่วิเคราะห์โจทย์กำหนดอะไรโจทย์ถามอะไรตรงนี้นักเรียนยังไม่ต้องจดได้นะคะแต่ทำเป็นแนวคิดไว้ทีนี้เป็นแนวคิดแล้วนี่สิ่งที่โจทย์ถาม แนวคิดปริมาตรเดิมนี้ออกมาเป็น น้ำแข็งขยายตัวเศษหนึ่งส่วนสิบเท่าของ ก็คือนำ ห้าสิบหกจุดหกห้า ตัวนี้มาคิดแบ่งส่วนออกมาอยู่ในรูปที่เพิ่ม นี่เป็นแนวคิดนะ หน่วยเป็นอะไรแล้วทีนี้ถ้าครูทำเศษหนึ่งส่วนสิบคูณด้วย ห้าสิบหกจุดหกห้า หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซน แบ่งออกเป็นสิบส่วนข้อมูลตรงนี้เคยบอกไปแล้วแบ่งสิบส่วนก็คือเอาทั้งหมดมาหารด้วยสิบ จะต้องการ คูณเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบแปลว่า ห้าสิบหกจุดหกห้า หารด้วยสิบคูณด้วยหนึ่งนั่นเอง แต่เราต้องใช้ตัวเลขเศษหนึ่งส่วนสิบเพราะเป็นตัวเลขที่โจทย์กำหนด นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาไปวิเคราะห์ออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งที่จะต้องเอามาเขียน ตัวเลขที่ต้องนำมาเขียนนั้นแต่เวลานักเรียนคิดคำนวณนะคะนักเรียนจะบอกว่าอ๋อฉันคิดตามแนวคิดก็ได้ เอา ห้าสิบหกจุดหกห้า หารด้วยสิบได้ผลลัพธ์เท่าไรนั่นแหละหนึ่งส่วน แล้วนี่โจทย์ต้องการหนึ่งส่วนก็ไม่ต้องไปทำอะไรเอาหนึ่งส่วนนั่นแหละมาก็ได้ นั่นคือในการคำนวณ นะคะแต่การแสดงวิธีทำนั้นต้องอธิบายเหตุผลได้ว่ามันมาจากไหนอย่างไร นะอ้าวครูต่อเลยนะครูเข้าวิธีทำนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดตามขั้นตอนหนึ่ง อ่านโจทย์แล้ว แยกออกมาโจทย์กำหนดอะไรสองโจทย์ถามอะไรสาม วิเคราะห์อย่างไรที่จะได้ตอบคำถามโจทย์นะอ้าว ครูต่อเลยวิธีทำ น้ำเมื่อขยายตัวจะเพิ่มขึ้นออกมาเศษหนึ่งส่วนสิบของปริมาตรเดิมคิดเป็น คำนวณเลยเศษหนึ่งส่วนสิบของปริมาตรเดิมหน่วยเป็นลูกบาศก์เซน ผลลัพธ์ที่ได้คือ ขยาย นะส่วนที่ขยายนะคะ คิดออกมาเท่าไหร่คะ นักเรียนคิดทันไหมตรงเนี้ย หารด้วยสิบอ่า เพราะอยู่ในรูปที่ สัมพันธ์กันระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมเพราะมีส่วนเป็นสิบส่วนหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งพัน พวกนี้มองได้เลยว่าทศนิยมจะมีกี่ตำแหน่งนั่นเองนะคะก็กลายเป็นส่วนสิบ ก็มีส่วนเป็นหนึ่งตำแหน่งเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง พอ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ไปคูณ พหุคูณของสิบเวลาคูณก็เหมือนเติมศูนย์ขยับออกมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่มตรงนั้นตอบเลยเปล่า ยัง เราต้องการ น้ำแข็งนะปริมาตรน้ำแข็งนะคะ อันนี้คือส่วนที่เพิ่มนะคือส่วนที่ขยายขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานั่นเอง เสร็จไหม ยังไม่ใช่คำตอบต่อไปเราต้องหาปริมาตรน้ำแข็งเสร็จไหมคะ พูดต่อเลยนะ ทันหรือยัง อ้าวหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะไม่ได้ใส่หน่วยไว้ ต่อเลยเราก็จะได้ปริมาตรของน้ำแข็งนั่นเองออกมาเป็นปริมาตรน้ำเดิมบวกกับส่วนที่เพิ่ม อีกหนึ่งส่วนนั่นเอง ปริมาตรน้ำเดิมมีสิบส่วนแบ่งเท่าๆกัน แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งส่วนนั่นเองหน่วยเดียวกันแล้วบวกกันได้เลยผลลัพธ์ออกมาหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ตรงนี้เป็นคำตอบ โจทย์ต้องการทราบปริมาตรของน้ำแข็ง เดี๋ยวที่เหลือจะให้ทำเองแสดงแนวคิดนะ ครูแสดงแนวคิดให้ แสดงแนวคิด วิเคราะห์ว่าจะคำนวณอย่างไร หรือเรียกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์อย่างไรนั่นเองเพื่อหาคำตอบ ไปดูต่อเลยในข้อหก ข้อหก เสร็จไหมคะ นักเรียนไปต่อข้อหกเลยนะข้อหกในหน้าเดียวกันนั่นแหละ